มาดูเรื่องของไฟไหม้กันบ้างค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะคะ
ครับ
ไฟเนี่ยมันไหม้บ้านไม้หลังแรกที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านไม้2ชั้นก่อน
อ๋อ
แล้วเห็นเปลวไฟขนาดนี้
โอ้ โอ้ๆๆ
เพลิงลุกท่วมขนาดนี้มันลามคุณผู้ชม
อุ๊ยๆอะไรมันแป๊บๆๆๆอะ
อุ๊ยๆ แล้วมันแป๊บ
นี่ไงถึงบอกว่ามันลามแล้วมันไปติดบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวด้วยอะค่ะ
อุ๊ย อื
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่ต้องมาเลย
ม
แล้วก็เร่งฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟนะคะ ไฟเนี่ยไหม้บ้าน2หลังปลูกอยู่ติดกันเลยโอ้โหใช
อุ๊ย นี่โหมแล้วโหมหนักแล้ว
่
ทำไมมันแรงอย่างงั้นอืม
นี่อยู่ที่ตำบลยกระบัดที่อำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาครนะคะ ไฟไหม้แรงมากจริงๆค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเอารถดับเพลิงมาหลายคันเลย มาดับไฟเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ต้องเร่งไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามไปยังบ้านที่อยู่แถวนั้นหลังอื่นๆ ซึ่งบ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านไม้2ชั้นค่ะ ตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยไม่ได้มีใครอยู่บ้านนะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันคือบ้านของคุณลัดดาสอนศิลป์เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวโดนไฟไหม้เสียหายด้วยเหมือนกันไฟมันลามมาค่ะใช้เวลาอยู่ประมาณนัก40นาทีได้เจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถควบคุมได้ในวงจำกัดไม่ให้ลามไปยังบ้านอื่นๆนะ เจ้าของบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะก็กลัวกันหมดละค่ะ
อืม
กลัวว่าเอ๊ะมันลามมาติดบ้านชั้นเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะลามมาติดบ้านฉันไหมทีนี้มีคุณยายคนนึงอยู่ติดกับบ้านต้นเพลิงเลยคุณยายอายุ80กว่าปีแล้วช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่อาสาไปถึงเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลนะคะ และเจ้าของบ้านที่โดนไฟลามมาแล้วก็ไหม้ด้วยเนี่ยบ้านชั้นเดียวเนี่ยคือคุณลัดดาสอนสิทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะนะตัวคุณลัดดากับหลานน่ะอยู่ในบ้านได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังจากนั้นมันร้อนร้อนแบบร้อนมากเลยนะมันมีไอระอุมาแล้วก็ออกมาดูว้ายไฟเนี่ยกำลังไหม้ที่บ้านตัวเองเอาทำยังไงอ่ะพาหลานวิ่งหนีออกมาก่อนเลยค่ะแล้วเล่าไปก็ร้องไห้ด้วยอะค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน เราก็คิดว่าเจ้าของบ้านน่ะมันกลับมาแล้วเพราะมันเสียงเหมือนคนเดิน คนทำอะไรโยนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปังปุ๊บปังแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครจะขึ้นไปทำอะไรบนบ้านหรือเปล่า ก็นึกว่าเจ้าของบ้านมันกลับมาแล้ว
ครับ
ว่าทำไมวันนี้เจ้าของบ้านมันกลับเร็ว
ครับ
ก็ไม่ใช่
แล้วยังไงต่ออ่ะ
ก็ไม่ใช่แล้วพอสักพักนึงรู้สึกร้อนๆก็เลยออกมาดูเอ้าหลังคาบ้าน
เนี่ยคุณผู้ชมไอ้ที่บอกว่าได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอ่ะ
เออ
อ๋อ
มันน่าจะเป็นเสียงไฟเวลาเจอกับไม้อ่ะบางทีมันจะแบบปะทุแบบ
อ๋อ
มันจะลั่นอย่างเงี้ยเหรอคุณ
ไม้มันก็จะลั่นๆเขาก็คิดว่ามีคนเดินอยู่บ้านข้างๆแต่จริงๆบ้าน2ชั้นหลังนั้นที่เป็นต้นเพลิงนะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีคนอยู่บ้านค่ะคุณผู้ชม
โอ้
หลังจากที่เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมไฟได้แล้วใช่ไหมเจ้าของบ้านไม้อะเดินทางมาถึงทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้โหน้ำตาคลอเลยค่ะร้องห่มร้องไห้หมดแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆค่ะแล้วก็งงมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยทีนี้ทางตำรวจสภ.บ้านแพ้วเนี่ยนะคะก็สอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เจ้าของบ้านรวมถึงเดี๋ยวจะเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนี้ด้วยสาเหตุมันมาจากอะไรอ่ะก็คาดการเอาไว้เบื้องต้นน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะวันนี้แหละทางพถ.พิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
อืม